เราก็ จะมาทำเซต คอมโบด่านนี้นะครับ บอกเลยว่าคอมโบนี้โคตรโหด คอมโบเดียวตายหมด เกือบหมด นี่คือสูตรนะครับ มัน สูตรของเป็นของโซเอนะถ้าร่างแยกเยอะโซเอ damage จะเพิ่มมากเลย แรกให้ตัวนี้ไปก่อน ร่างแยกเยอะ skill พิฆาตจะคูณทวีคูณขึ้นเยอะนะครับ ปั๊บ เกือบตายหมด นี้ก็จะมาบอกคร่าวๆนะครับ วิธีการเคลียร์บีส ใครที่แบบ อยากเคลียร์ด่านไวๆก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับ แป๊บเดียว
命風に舞い散るかようの
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เท่านี้แหละครับ สูตร เคลียร์ของไว ใครที่แบบจัดทีมแล้ว เคลียร์แบบเสียเวลาอย่างเงี้ย